นี่คือคุณสมบัติของคนโง่ในเรื่องของความมั่งคั่งทางด้านการเงิน ผมได้ค้นคว้าและอ่านวิจัยหลายเล่มจนค้นพบว่า คุณสมบัติหลักๆของคนโง่ในด้านการเงินจะมีอยู่ 11 คุณสมบัติใหญ่ๆ หากใครที่คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติเหล่านี้ อยากให้ทุกคนรีบเปลี่ยนพฤติกรรมโดยด่วนก่อนที่มันจะสายไปครับ 1. ขาดความรู้พื้นฐานทางการเงิน ไม่เข้าใจเรื่องดอกเบี้ย อัตราเงินเฟ้อ การลงทุน การออมหรือแม้แต่การจัดทำงบประมาณ 2. คิดว่าเงินหาได้ง่าย มองข้ามความสำคัญของการทำงานหนัก และการวางแผนทางการเงินระยะยาว 3. ชอบใช้จ่ายเกินตัว ไม่สามารถควบคุมการใช้จ่ายได้ซื้อของฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็น 4. กลัวการลงทุน มองว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูง และไม่กล้าที่จะเรียนรู้หรือลงมือทำ 5. เชื่อข่าวลือ ง่ายต่อการหลงเชื่อข่าวสารที่ไม่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับการลงทุน หรือผลิตภัณฑ์ทางการเงิน 6. ไม่มีวินัยทางการเงิน ไม่สามารถวางแผนการเงินได้อย่างเป็นระบบ และขาดวินัยในการปฏิบัติตามแผน 7. ชอบพึ่งพาคนอื่น ไม่กล้าตัดสินใจทางการเงินด้วยตัวเอง และมักจะพึ่งพาความคิดเห็นของผู้อื่น 8. ไม่สนใจศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ไม่พยายามเรียนรู้เกี่ยวกับการเงินและการลงทุนอย่างต่อเนื่อง 9. ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น มุ่งเน้นที่จะมีชีวิตเหมือนคนอื่น โดยไม่คำนึงถึงฐานะทางการเงินของตัวเอง 10. กลัวความล้มเหลว กลัวที่จะลองผิดลองถูกในการลงทุนทำให้ไม่กล้าที่จะเริ่มต้น 11. ขาดความอดทน ต้องการเห็นผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างรวดเร็ว การเป็นคนฉลาดทางการเงินไม่ได้หมายถึงการต้องมีเงินมากมาย แต่หมายถึงการรู้จักใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ และวางแผนเพื่ออนาคตที่ดีกว่า แต่ในปัจจุบันผมเองก็เคยประสบเจอบุคคลเหล่านี้โดยตรง และได้ช่วยแนะนำการเงินให้แก่เขาไปแล้ว เขาก็ประทับใจในไอเดียของผม จึงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเองและเห็นผลภายใน1 เดือน ผมขอยกตัวอย่างพี่คนนี้นะครับ ขอบอกก่อนนะครับว่า ผมได้ขออนุญาตพี่เขาแล้ว ว่าจะขอเอาเรื่องราวของพี่คนนี้มาแชร์ให้กับคนที่กำลังหลงทางในด้านการเงิน เพื่อที่จะช่วยเหลือเขาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ได้เอาล่ะไปฟังเรื่องของพี่คนนี้กันครับ ผมจะให้นามสมมุติของพี่คนนี้ว่าคุณน้อยและกันนะครับ คุณน้อยเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งมีรายได้ประจำทุกเดือนพอใช้แต่ก็ไม่เคยมีเงินเก็บสักทีทุกครั้งที่ได้เงินเดือนมาคุณน้อย ก็จะรีบนำไปใช้จ่ายกับสิ่งของที่อยากได้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมอาหารอร่อย หรือแกดเจ็ตตัวใหม่ๆ ที่เพิ่งเปิดตัว 1. ขาดความรู้พื้นฐาน คุณน้อยไม่เข้าใจเรื่องดอกเบี้ยเลยสักนิด เวลาไปกู้เงินจากธนาคารก็ไม่เคยอ่านสัญญาให้ละเอียดทำให้ต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงและเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว 2. คิดว่าเงินหาได้ง่าย คุณน้อยมักจะคิดว่าเงินหาได้ง่ายๆ เพียงแค่ทำงานประจำไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยคิดที่จะหาช่องทางเพิ่มรายได้หรือลงทุนในสิ่งที่สร้างผลตอบแทนในระยะยาว 3. ชอบใช้จ่ายเกินตัว ทุกครั้งที่มีโปรโมชั่น ลดราคาคุณน้อยจะต้องรีบคว้าโอกาสซื้อสินค้ามาให้ได้มากที่สุดแม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ตาม 4. กลัวการลงทุน คุณน้อยกลัวที่จะลงทุนในหุ้น หรือกองทุน เพราะกลัวว่าจะขาดทุน จึงเลือกที่จะฝากเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ที่ได้ดอกเบี้ยน้อยนิด 5. เชื่อข่าวลือ คุณน้อยมักจะเชื่อข่าวลือเกี่ยวกับการลงทุนที่เห็นในโซเชียลมีเดียเช่น การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีที่ให้ผลตอบแทนสูงทำให้สูญเสียเงินไปมาก 6. ไม่มีวินัยทางการเงิน คุณน้อยไม่เคยทำงบประมาณรายรับรายจ่ายทำให้ไม่รู้ว่าเงินของตัวเองหายไปไหนบ้าง 7. ชอบพึ่งพาคนอื่น เวลาจะซื้อของชิ้นใหญ่คุณน้อยมักจะถามเพื่อนหรือคนในครอบครัวว่าควรจะซื้อดีไหม 8. ไม่สนใจศึกษาหาความรู้ คุณน้อยไม่เคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงิน หรือเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการลงทุนใดๆ 9. ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น คุณน้อยมักจะอิจฉาเพื่อนร่วมงานที่ขับรถหรูหรืออยู่บ้านหลังใหญ่ทำให้เกิดความเครียดและกดดันตัวเอง 10. กลัวความล้มเหลว คุณน้อยกลัวที่จะลองลงทุนในอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะขาดทุน 11. ขาดความอดทน คุณน้อยต้องการเห็นผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างรวดเร็ว ทำให้เลือกซื้อหุ้นที่ราคาขึ้นลงผันผวนสูง ผลลัพธ์ของคุณน้อย ด้วยพฤติกรรมเหล่านี้ทำให้คุณน้อยไม่มีเงินเก็บเลยแม้แต่น้อย และยังมีหนี้สิน ก้อนโตติดตัวเมื่อถึงเวลาเกษียณอายุคุณน้อย ก็ต้องดิ้นรนหาเงินมาใช้จ่าย และไม่มีความสุขกับชีวิต บทเรียนครั้งสำคัญ เรื่องราวของคุณน้อยเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการขาดความรู้และวินัยทางการเงิน สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราได้มาก เพียงใดการเริ่มต้นวางแผนทางการเงินตั้งแต่วัยหนุ่มสาว จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้เรามีความมั่นคงทางการเงินในอนาคต สิ่งที่คุณน้อยควรทำ ศึกษาหาความรู้ เรียนรู้เกี่ยวกับการเงินการลงทุนและการออมอย่างจริงจัง วางแผนการเงิน ทำงบประมาณรายรับรายจ่าย และตั้งเป้าหมายทางการเงิน ควบคุมการใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและออมเงินอย่างสม่ำเสมอ ลงทุน เริ่มต้นลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเงินควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และบทเรียนครั้งนี้คงจะเป็นบทเรียนของคุณน้อยไปอีกนานรีบเปลี่ยนก่อนจะสายครับ และเท่านี้ยังไม่พอ ผมยังมีเคสหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนั้นก็คือเรื่องของน้องใหม่ เด็กนักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่ แต่ไม่มีความรู้ทางด้านการเงินเลย น้องใหม่เป็นเด็กจบใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำงานมีรายได้ประจำทุกเดือนพอใช้แต่ก็ไม่เคยมีเงินเก็บสักทีทุกครั้งที่ได้เงินเดือนมาน้องใหม่ ก็จะรีบนำไปใช้จ่ายกับสิ่งของที่อยากได้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นสมัยใหม่อาหารอร่อยตามร้านดัง หรือแกดเจ็ตตัวใหม่ๆ ที่เพื่อนๆโพสต์อวดในโซเชียลมีเดีย ปัญหาที่น้องใหม่เผชิญ ไม่เข้าใจเรื่องดอกเบี้ย วันหนึ่งน้องใหม่ ต้องการซื้อรถยนต์สักคัน จึงตัดสินใจกู้เงินจากธนาคาร โดยไม่ศึกษาเงื่อนไข ให้ละเอียดทำให้ต้องผ่อนชำระค่างวดสูงกว่าที่คาดไว้และดอกเบี้ยก็ทบต้นทบดอกจนเป็นหนี้สินก้อนโต คิดว่าเงินหาได้ง่าย น้องใหม่มักจะคิดว่าเงินหาได้ง่ายๆ เพียงแค่ทำงานประจำไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยคิดที่จะหาช่องทางเพิ่มรายได้หรือลงทุนในสิ่งที่สร้างผลตอบแทนในระยะยาว ชอบใช้จ่ายเกินตัว ทุกครั้งที่มีโปรโมชั่น ลดราคาน้องใหม่ จะต้องรีบคว้าโอกาสซื้อสินค้ามาให้ได้มากที่สุดแม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ตามจนบัตรเครดิตเต็มวงเงิน กลัวการลงทุน น้องใหม่กลัวที่จะลงทุนในหุ้น หรือกองทุน เพราะกลัวว่าจะขาดทุน จึงเลือกที่จะฝากเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ที่ได้ดอกเบี้ยน้อยนิดทำให้เงินที่ออมไว้ค่อยๆเสื่อมค่าไปตามอัตราเงินเฟ้อ เชื่อข่าวลือ น้องใหม่มักจะเชื่อข่าวลือเกี่ยวกับการลงทุนที่เห็นในโซเชียลมีเดียเช่น การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีที่ให้ผลตอบแทนสูงทำให้สูญเสียเงินไปมาก ไม่มีวินัยทางการเงิน น้องใหม่ไม่เคยทำงบประมาณรายรับรายจ่ายทำให้ไม่รู้ว่าเงินของตัวเองหายไปไหนบ้าง และไม่สามารถควบคุมการใช้จ่ายได้ ชอบพึ่งพาคนอื่น เวลาจะตัดสินใจซื้อของชิ้นใหญ่น้องใหม่ มักจะถามเพื่อนหรือคนในครอบครัวว่าควรจะซื้อดีไหม ไม่สนใจศึกษาหาความรู้ น้องใหม่ไม่เคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงิน หรือเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการลงทุนใดๆ ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น น้องใหม่มักจะอิจฉาเพื่อนร่วมงานที่ขับรถหรูหรืออยู่บ้าน หลังใหญ่ทำให้เกิดความเครียดและกดดันตัวเอง กลัวความล้มเหลว น้องใหม่กลัวที่จะลองลงทุนในอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะขาดทุน ขาดความอดทน น้องใหม่ต้องการเห็นผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างรวดเร็ว ทำให้เลือกซื้อหุ้นที่ราคาขึ้นลงผันผวนสูง ผลลัพธ์ด้วยพฤติกรรมเหล่านี้ทำให้น้องใหม่ไม่มีเงินเก็บเลยแม้แต่น้อย และยังมีหนี้สิน ก้อนโตติดตัวเมื่อถึงเวลาเกษียณอายุน้องใหม่ ก็ต้องดิ้นรนหาเงินมาใช้จ่าย และไม่มีความสุขกับชีวิต บทเรียน เรื่องราวของน้องใหม่ เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการขาดความรู้และวินัยทางการเงิน สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราได้มาก เพียงใดการเริ่มต้นวางแผนทางการเงินตั้งแต่วัยหนุ่มสาว จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้เรามีความมั่นคงทางการเงินในอนาคต สิ่งที่น้องใหม่ควรทำ ศึกษาหาความรู้ เรียนรู้เกี่ยวกับการเงินการลงทุนและการออมอย่างจริงจัง วางแผนการเงิน ทำงบประมาณรายรับรายจ่าย และตั้งเป้าหมายทางการเงิน ควบคุมการใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและออมเงินอย่างสม่ำเสมอ ลงทุน เริ่มต้นลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเงินควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ คำแนะนำ การเป็นคนฉลาดทางการเงินไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่เราต้องมีความตั้งใจและลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง เห็นไหมครับว่าทั้งสองเคสนี้จะใช้จ่ายกันอย่างฟุ่มเฟือยมาก จนลืมไปว่าถ้าขาดความรู้ทางด้านการเงิน อาจจะทำให้พวกเขาเสียใจไปตลอดชีวิตได้ก่อนที่มันจะสายเกินไป ถ้าคุณคิดว่า 11 ประโยคด้านบนกำลังมีอยู่ในชีวิตของคุณ ผมแนะนำให้คุณรีบเปลี่ยนพฤติกรรม เหล่านี้สับเพราะผมไม่รู้ว่าคุณจะเกิดอิสรภาพทางด้านการเงินได้อีกไหม ถ้าหากยังฝืนที่จะใช้ชีวิต แบบนี้ต่อไปขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตอนนี้ผมเป็นช่องใหม่ๆ ฝากติดตามและฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ